อยู่ชั้นไหนแล้วตอนเนี้ย มาถึงชั้นบนสุดแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อิมลิททิปออนทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญนะคะ วันนี้เรามาติดปีกกันที่วัดสามพรานใช่ปะวะ
ใช่สิวัดสามพราน
เนี่ยแล้วเราอ่ะไม่ได้มาคนเดียวทุกคนรอบนี้นะคะ พี่รีดเป็นตากล้องเราก็เลยนี่เลยพกเพื่อนรักของเราเองนะคะ ให้มานำเที่ยว ซึ่งแบบพกข้อมูลมาแน่นมากวันนี้อ้อยอ่ะถูกขอให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเต็มที่มากเลย
แน่นมากคือจะต้อง บอกก่อนว่ามันเป็นครั้งแรกที่มาวัดนี้ไม่รู้จะแน่นยังไงเหมือนกันคือเป็นครั้งแรกค่ะจริงๆอะอยากมาวัดเนี้ยหลายรอบแล้ว
อ่า
คือมีความตั้งใจมากคือคือเห็นแบบ ด้วยด้วยความที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปตามมุมต่างๆสวยๆแล้วคือแบบว่าเห็นวัดเนี่ยเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์
คือแบบตึกสูงอะไรนะแปดสิบเมตรสิบหกชั้น แล้วที่สำคัญมีลิฟต์
ก็เป็นบทพิสูจน์ว่า
จะขึ้นไปถึงไหม
<laughs> โอเค
อ่าเดี๋ยวนี้นะคะครูน้ำอ้อยนะคะสอนวิชานาฏศิลป์เราอยู่แถวไหนสอนนาฏศิลป์ไกลไหม
อ๋อจริงๆเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนประถมทวีทาค่ะในกรุงเทพแต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ศาลายาตรงนี้เองจริงๆอยู่มาตั้งแต่มหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยมาเที่ยววัดในจังหวัดของตัวเองเลยนะวันนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวจะพา
เพราะตอนนั้นเราแบบสายนาฏศิลป์เนาะไม่ได้เป็น
ทัวร์
ใช่มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปเลย
เพื่อน เพื่อนไปก่อนเลย
ต้องสติดีมากเลยนะเนี่ยทุกคน
อ่าโรงเรียนเตรียม
เตรียมตกน้ำแล้วตอนเนี้ย
เตรียมบรรจุครูใหม่ เตรียมบรรจุครูนาฏศิลป์ใหม่ได้เลยนะ
นี่ถ้าทุกคนลงไปนะอาหารปลาชั้นดีนี่เอง
คือมันสั่นป้าหรือว่าเราคิดไปเองเราคิดไปเองหรือเปล่า
มันสั่นอยู่นะ มันมีแบบนิดนึงแต่ว่าโชคดีที่ว่าไม้ก็มีพื้นที่เยอะนะทุกคนเดินได้อยู่เนาะ โอเค ด่านแรก
ได้ไหมมีความ
ได้
ได้ลูกอะไรก็ได้ค่ะ
เลือก
นี่อ่านี่เขียน
ลูกอย่าลืมแบรนด์นั้นขึ้นไปชั้นที่สิบเจ็ดนะคะ
ปึงปึง
ค่ะยังไงนะคะ
เอา คุณแม่ค่ะไม่ได้มีสิบหกชั้นเหรอคะ
ก็มันชั้นที่สิบเจ็ดมันเป็นดาดฟ้าไงลูก
อ๋อ
Amazing มากค่ะ
ดูจะเดินถึงไหมขอบคุณค่ะ
มันจะสวยมากลูกเป็นตัวเขาเป็นลูกกง
อ๋อแปลว่าถ้าหนูขึ้นไปหนูเมาเมาก็ไม่ตกแน่ๆเลย
ได้ ไม่ตกลูก
เกิดเมาลมนี่ก็ปัง
โอ้โห สูงมาก
สูงมากไป
คือท่องในใจว่าสิบหกชั้นมาโดยตลอด
แม่ชีได้บอกว่าให้เราท่องพุทโธพุทโธพุทโธเพื่อจะขึ้นไปข้างบน
เหรียญแดงด้วยนะคะลูกจ๋า
เรื่องอะไรคะแม่ชี
โอ้แล้วแต่ตัวลูกค่ะต้องการเรื่องอะไรลูกขอไปเลยค่ะ
อืมได้หมดเลย
ขอเรื่องเดียวนะลูกอย่าขอหลายเรื่อง
อ้าวเรื่องเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะเรื่องเดียวสำเร็จแล้วค่อยมาใหม่
อ้าวเรื่องเดียวนะคะ
น้องลูกค้าจะขึ้นขอพรพ่อปู่มังกรไหมคะ
นี่นะคะต้องเอาผ้าแดงด้วยนะคะทุกคน
ถ้าขึ้นมาเขียนผ้าแดงนะลูกนะเอาพวงมาลัยด้วยลูกพวงมาลัย
ตอนแรกอ่ะอิมกับอ้อยอ่ะความหมายของอิมคือผ้าแดงผ้าแดงคือผ้าแดงคือผ้าโจงกระเบนตอนแรกแม่ชีบอกว่าให้มาเอาผ้าแดงเราก็แบบว่า
เชิญเลยค่ะ ค่ะ จ้า ขึ้นบนจะไปเอากับปู่พญายมนะ
ต้องเปลี่ยนผ้าแดงด้วย จะไปใส่โจงกระเบนเลย
เอา
คนละแดง
ยังไม่ทันไปไหนเลยเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เชิญนะคะเขียน
อ้าวเฮ้ย
ผ่านได้
เขาบอกให้ขอเรื่องเดียวเอาเรื่องเดียวแบบปังๆ
นะ ก็ในเวลาประมาณสักแปดโมงเช้า
ขอนี่คือขอข้างบนหรือเปล่า
นะเราจะมีการใส่บาตรรอบตึกพญามังกรนำโชคของเรา
ไม่รู้อ่ะ อันน่าจะได้หมดป่ะ
นะก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คุณหนูคุณน้องทุกท่านเมื่อมีโอกาส
แต่ว่าขอเรื่องเดียว ไหว้พระ ตามวันเกิด ต้องเอื้อมนิดนึงหิมก็เลยต้องแบบ
มาถึงได้ ขอ
ท่านี้นะทุกคน เพราะว่าที่จุดเทียนอยู่ไกลมาก
เราจะที่ ท่านช่วยบอกให้เรา
ขอเรื่องเดียวนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านเอง นะ
ก็
ก็
รอบๆฐานนะคะก่อนจะขึ้นบันไดมังกรก็จะเป็น
เชื่อมั่น ขึ้นเรือกับเรา
พระประจำวันเกิดอ้าวดับไปแล้ว ไม่เป็นไร
แรกที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ อยากหน้าที่การงานหรือว่าอยากเลื่อนยศอยากได้ตำแหน่งนะก็เรียนเชิญท่าน
นะ ก็เรียบร้อยนะคะเราสองคนก็ไหว้พระประจำวันเกิดกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อไปไหว้
ไปกราบไหว้ขอพร เพราะว่า ศรัทธานั้น
มังกรกันนะคะ
เราไม่สามารถที่บังคับใครได้
บอกว่ามีเต่าด้วยนะทุกคน
จริงเหรอ
เพียงแต่จิตใจของท่านตั้งใจมาท่านตั้งใจมาวัดสามพราน
ใช่เต่ายักษ์ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวขนาดไหน เดินของจริงที่แท้ทรู อ่ะตั้งนะคะทุกคนก็ที่เราคุยกับแม่ชีมานะคะท่านก็บอกว่าให้เราท่องพุทโธพุทโธนะคะจนถึงข้างบนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้นะคะตรงนี้จะมีพระราหูอยู่นะคะซึ่งพระราหูจะเชื่อในเรื่องของการพ้นเคราะห์หรือใครที่มีเคราะห์กรรมต่างๆก็คืออยากให้มาลอดพระราหูนะคะจะช่วยในส่วนของการแบบว่าสิ่งที่ร้ายๆจะกลายเป็นดีได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลอดพระราหูกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วแบบว่า คือตอนแรกอะคิดไม่คิดว่า
ว่าอะไร
มันจะเป็นแบบ ไม่คิดว่ามันจะเป็นอุโมงค์คือใจอะคิดว่าเป็นบันได
บันไดอะ บันไดเออคิดเหมือนกัน
อันนี้ก็คือเดิน
เดินแล้วเราก็
ไปเรื่อย
ภาวนาใช่ พุทโธพุทโธไปเรื่อย
ๆอืม
ๆถ้าเป็นขั้นบันไดกับระหว่างเป็นเนินอย่างเงี้ยอันไหนเดินง่ายกว่ากัน
เราว่าแบบนี้ง่ายกว่า
แต่ถ้าบันไดมันก็ อะไรไม่รู้ว่า ถึงขั้นไหนแล้ววะ
คือ
ก็อยากคุยแต่
เขาให้ท่องพุทโธ
เขาให้โทร ตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห แล้วคือเดินแล้วไม่มีจุดหมายอะทุกคนไม่รู้ว่าแบบอยู่ชั้นไหนแล้วตอนเนี้ย
อิ่มว่าตอนเนี้ย เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่หนึ่ง คือเราเดินเป็นวงกลมอย่างนี้มันเลยแปลไม่ได้เลยว่าตอนนี้พวกเราอยู่ตรงไหนกันแล้วคือแม่งเหมือนเดินอยู่ที่เดิมอะ
เราคิดว่าตอนเนี้ย น่าจะอยู่สักประมาณ ชั้นเจ็ดชั้นแปด
อ่ามีความหวัง
ดู ดูจากความหายใจไม่ค่อยจะทันของเราแล้วเราว่าน่าจะมาถึงประมาณครึ่งทางแล้ว
อ้อยบอกว่าทริปหน้าปีนเขาอ้อยบอกสบายมากทุกคนเดี๋ยวรอดู
โหแต่แบบ
สู้ๆทุกคนหนทางยังอีกหนึ่งนิดเดียว มาถึงชั้นบนสุดแล้ว แล้วที่แม่ชีบอกให้ท่องพุทโธสรุปไม่ได้ท่องกันเลย
บอกว่าควรท่องพุทโธ
แบบโอ้โหตอนนี้คือแบบหมดแรงเลยทุกคนคือแบบ
โหแต่แบบว่า
ในใจ ได้อยู่
พอขึ้นมาถึงจุดตรงเนี้ย
เย็นนะ
คือวิวสวยมาก
ใช่เขาบอกว่าจะมีสิบเจ็ดชั้นด้วยกันตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ชั้นที่สิบหกนะ
ใช่
เข้าชมเสียนมังกรนะคะข้าว
ไหน
แจ็คคูลานี่ ตรงนี้จะมีค้างคาวด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเห็นน่ะ
ดูดิเขากำลังห้อยหัวเลย เห็นนะ
เพิ่งเห็นน่ะ
นี่นะคะทุกคนจะมีค้างคาวด้วยตัวเขาไม่เล็กนะไม่รู้ว่าค้างคาวพันธุ์อะไรนะคะ ปกติเราจะเห็นในถ้ำน้อยมากที่เราจะมาเห็นกันในที่แบบนี้
คือ เพิ่งเคยเห็นแบบ
แต่แบบระยะที่มันสว่างขนาดนี้เนาะปกติค้างคาวจะอยู่มืดกว่านี้
พี่น้องคนเมื่อกี้ยิ่งกว่าตัวเองหัวลมพัดตัวเอง
พุทโธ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 
อ่ามา
พุทโธค่ะแม่ชี
ขอพรตรงนี้มาตรงเท้านี้ลงมาตรงนี้หลอกมาจับตรงนี้
แต่ตรงนี้นะคะ
อะไรมาขอพรขอบารมีอะไรจากปู่พญามังกร พูดก็บอกท่านไปว่า
ต้องต้องอธิษฐานออกเสียงนะคะแม่ชี
ไม่ต้องหาอธิษฐานในใจเรานั่นแหละลูก
ใน ใจ คำว่าผ้าแดง
ขึ้นมาบนนี้ไป
ขึ้นไปหาแม่ชีนะคะทุก
ขึ้นมา
อ่า
ไม่ต้องกลัวหรอก
โอเคค่ะ
เออ มัดเลย
แม่ชีคะปกตินี่เวลาคนที่นี่เขามาขอพรนี่ขอเรื่องอะไรกันบ้างคะแม่ชีหลักๆเลย
หลายเรื่องแม่บอกไม่ได้แต่ละคนเรื่องเงินทองความรักทรัพย์สินทุกอย่างต่างๆนานาแหละ
มีใครเคยแบบขอหวยแล้วได้แบบ
โอ้
รางวัลที่หนึ่งไหมคะแอ๋อค่ะ
มีมีมีเยอะ เออเขามาขอหวยงวดที่แล้วก็ถูกสี่ห้าแสน
ว้าวแม่ชี
เออ
ปกติเนี่ยปกติเราเห็นแต่วัดที่จะเกี่ยวเนื่องกับพญานาคซะส่วนใหญ่ แต่ว่าที่นี่เป็นมังกรทำไมถึงเป็นมังกรคะแม่ชี
เออ ใช่ มังกรนี่คือมังกรนี่อย่างที่ความเป็นมานั่นแหละปู่พญามังกรนำโชคไปไหนก็มีปู่พญามังกรนำโชคมันมีพญามังกรพญานาคใช่ไหมคู่กันเนี่ยไปไหนก็ทั่วโลกทั่วเมืองไทยเลย
อืม ใช่ อืม
เขาก็จะพูดถึงเรื่องปู่พญามังกรปู่พญานาคก็ต้องไปด้วยกัน
อืม
เออนี่แหละสิ่งที่นำโชค
แล้วแม่ชีที่วัดวัดนี้นี่คือแม่ชีเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้างคะที่อยู่มา
ที่มา มหัศจรรย์เจ้าที่เจ้าทางเยอะเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เยอะ
ใช่
เพราะว่าแม่ชีสุดาพรเขาถวายที่ตรงนี้ร้อยกว่าไร่เนี่ยหลวงพ่อผู้สร้าง สร้างวัดมาเนี่ยคือมันมีที่มาที่ไปตรงแถวนี้มันเป็นทะเลเก่าแก่นะ
ทำไมไม่เขียนบอก
นะ
ว่ายังไงครับ
ที่เขียนที่ไม่เขียนบอกนี้เพราะว่าให้เขาขึ้นมาดูว่าจะได้รู้ว่าเหมือนเราเดินเดินจงกรมรอบตึกพญามังกรร้อยแปดเกจิอาจารย์ไงอันนี้ตึกมังกรเป็นชั้นๆร้อยแปดเกจิอาจารย์นะ อ่าแล้วจะให้คนเขารู้ว่าไม่ต้องให้รู้หรอกว่าเป็นชั้นคือเหมือนเราเดินจงกรมรอบรอบร้อยแปดเกจิอาจารย์
ให้มีสติตลอดเวลาไม่ต้องมา
เออให้มีสติให้เรานึกนึกถึงว่า เราขึ้นมาเนี่ยเราให้ให้จิตเรานิ่งให้จิตเรานิ่งไม่ต้องพูดอะไรบางคนพูดมาเสียงดังตั้งแต่ปากทางจนถึงตึกมังกรเลย
เช่นหนูเป็นต้น <laughs> หนูขอโท
เราให้เราจิตนิ่งดูว่าเราเข้าไปอยู่ในในที่มืดอ่ะในที่นั้นอ่ะเราจะทำจิตเรานิ่งได้ไหมแม่ก็ยัง
ษ
นั่งอยู่ใกล้องค์ท่านขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างคะแม่ตอนที่นั่งสมาธิแม่รู้สึกอะไรบ้างจากความรู้สึกแม่เลย
ห้อยอยู่นะ แม่ก็ ความรู้สึกของแม่ก็มีความสุข มีความสุขนะมาอยู่ใกล้พญามังกรนี่เหมือนท่านคุ้มครองลูกหลานในวัดให้มีความผาสุกร่มเย็น
วันนี้ต้องขอบคุณแม่ชีมากๆเลยนะคะโหขึ้นมารอสาธุค่ะ
ค่ะสาธุโลกโชคดีโชคดีโลกโชคดี
อ่าขึ้นมาเราว่า
ลมมันแรง
ขอบคุณ
ชมความ
ลูก
ค่ะ
ลมมันแรงมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ค้างคาวอะไรคะ
ดีนะเขาไม่ทำร้ายอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันแลบลิ้นแบลบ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 เราคุยกันรู้เรื่องใช่ป่ะ
เขาตัวเล็กมากเลยเขาตัวแค่เนี้ย ค้างคาวลูกไก่ไหมมันมีแม่ไก่ค้างคาวลูกไก่
มันใช่เหรอ
เดาเอา
มันมี
ทฤษฎีอะไรไม่มีทั้งสิ้นค้างคาวพันธุ์อะไรคะแม่
ค่ะ อันนี้มันคือค้างคาวอะไรคะ
ข้างคาวอันนี้เขาเรียกข้างคาวหนูค่ะลูก
ค้างคาวหนู
ค้างคาวหนู
อืมข้างคาวหนู
อ๋อ
ควรลง
ภาพที่ได้
ทีหลังอย่าบินนะลูก ขวัญเอ้ยขวัญมา
ที่ฟังจากแม่ชีพูดเมื่อกี้ก็คือมีเรือโบราณ มีมังกรกับพญานาคพ่นน้ำด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันตอนนี้ก็อิ่มกับอ้อยก็ เพิ่งเดินพยายามเดินเดินลง
พยายามเดินลงต่อไปนะคะ
พ้นทุกข์พ้นโศกนะคะ ก็อะไรเข้าไปแล้ว ก็ออกนะคะ ก็ถือว่าคลายสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ เป็นกุศโลบาย การลอดพระราหูถือว่าถูกต้องมากนะคะ
ก่อนประทับต้องถือศีลอย่างน้อยศีลห้าให้บริสุทธิ์ทานเจหนึ่งวันหนึ่งคืน
โอ้ยากเลยค่ะไม่ชีเจหนู
ถึงยอมให้ประทับลงไปแต่ถ้าเป็นรอยเท้านี่ ยิ่งศีลแปดเป๊ะเลย
โอ้
ต้องกินเจถือศีลกินเจหนึ่งวันหนึ่งคืนแต่ทั้งนี้คือท่านหยวนหยวนก็ศีลห้าให้บริสุทธิ์ทานเจ
อืม
แล้วแต่ใครจะทำได้แค่ไหนแต่หนึ่งวันหนึ่งคืนต้องกินเจ
อืม
ต้องมีสัจจะรักษาศีล ทำความดี
เรื่องกินนี่พรณภาน่าจะยากแน่เลยนะ
แล้วคนที่เดินในรอยบุญนะลูก
โอ้เดินอะไรบุญ
ถ้าจิตภาวนาพุทโธพุทโธนะคะ จะสัมผัสในรอยบุญ
ค่ะ อืม
คือจิตบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์แรงอธิษฐานของแต่ละคนธรรมขันธ์
แปดหมื่นสี่
อืม
รอยเท้ามีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณลูก
พันพระธรรมขันธ์
อืม
ด้านข้างจะเป็นดวงธรรมพระคาถาพุทธคุณ ห้าสิบหก แล้วก็ธรรมคุณสามสิบแปดสังฆคุณสิบสี่อิติปิโสภควาเลย
อืม อืม อ
สืวากขาโตสุปฏิปันโนลูก
ม
ส่วนใหญ่รอยเท้าตรงนี้เป็นเป็นอ่า
อันนี้รอยเท้าตรงนั้นรอยรอยมือ
เป็นของประชาชนทั่วไป
อืม
ใช่ใช่
ไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนที่บวช
ตั้งแต่สมัยที่พ่อภาวนาท่าน คนเยอะมากแต่ก่อนนะลูก
อืมค่ะ
เมื่อเราได้ฝากบุญไว้ในพุทธศาสนา
ปกติเนี่ยคือ
จ้ะถ้าโยนเหรียญลงไปในตุ่ม
ที่เวลากรวดน้ำ อ๋อ
หนึ่งบาทฝากบุญไว้ในพุทธศาสนาถ้าออกนอกตุ่มก็ให้ลูกให้หลานมิตรบริวารอุดมสมบูรณ์
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
เจริญด้วยมิตรบริวารหน้าที่การงาน
อืมแต่ปกติก็คือกรวดน้ำลงตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะแม่ชี
<laughs> และใช่ใช่ แล้วก็จะมีแต่ละจุดเห็นไหมลูก ตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งบาทภาวนาพุทโธพุทโธให้จิตสงบแล้วก็เสี่ยงบารมี
อืม อืม
และแต่บุญวาสนาของเรา
ว่าแล้วเราก็
ลงถุงมังกร
เป็นคนที่ โยนอะไรก็ไม่เคยแม่นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาลองกัน
มีคนโยนรถของเล่นลงไปให้ด้วย
เอามา โอ้โหก็ไกลอยู่นะ
เพื่อนไกลมาก
หนึ่ง
จะตะโกนทำไม
<laughs> ให้จังหวะตัวเอง สองสาม โอ้โหเลยไปด้วย <laughs> ลอง ไม่ได้ตั้งตอนนั้นอ่ะ กะแบบให้ลงอย่างเดียว อ่ะอ้อย เชื่อเลยอ้อยเป็นคนมีสมาธิทุกอ้อยลงแน่นอน
เราไม่มีแรงจะโยน
<laughs> โยนแล้วอิ่มแรงเยอะไปนิดไงอิ่มเกิน
คือหมายถึงว่าถ้าเข้าถ้าถ้าไม่ลงก็คือเหมือน
ครอบครัว
อ่า
อ่า
ญาติบริวารถ้าลงก็คือเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าลงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อ๋อพระพุทธศาสนา
ใช่ อ่า สาธุสาธุสาธุ เอาโยนแล้วเหรอ
ยังค่ะ กำลังกำลังขยับ
<laughs> หรือว่าโยนแล้ว มาเร็วจังวะ ไป อ่าได้บริวารอ้อยไม่ถึงอิ่มเกินขาดขาดเกินมาอยู่ด้วยกัน <laughs> คนขาดแล้วคนเกินนะคะตอนนี้
ไปองค์พุทโธก่อนไหมที่ฐานปู่พญายม
องค์นี้องค์นี้คือใครคะองค์ปู่พญายม
องค์พุทโธ
อ๋อ
องค์พุทโธด้านนี้ขึ้นไปองค์พุทโธก่อนอย่าโบสถ์วิหารปิด
เนาะได้ค่ะแม่ชี
อย่าค่อยลงมาข้างล่างดีไหมลูก
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ชีนำไป
แม่จะส่งบันได
อุ๊ยร่มรื่นจังตรงนี้
สวยงาม ไหว้พ่อพุทโธอ๋อที่ให้เราท่องพุทโธไปใช่ไหมเนี่ยทางขึ้นลงเจชั้นสี่กับนมัสการ องค์พระพุทโธ นะคะเราต้องขึ้นไปก่อนที่จะปิด แคลอรี่เผาผลาญแน่นอน
อืมตรงนี้มุมนี้คือแบบ
นี่ไง หลวงพ่อพุทโธ ภาวนา ว้าว โอ้ร้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สติสติไม่ได้แล้วสติตอนนี้นั่งสมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ก็ขออนุญาตถอดแมสสักครู่นะคะทุกคนเพราะว่าเราเดินนะคะจากบันไดของพญามังกรเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมากราบนะคะเป็น พระพุทธรูปนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พระองค์นะคะรวมถึงมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าของพวกเรานั่นเองนะคะก็สามารถมาไหว้พระขอพรกันได้นะคะทุกคนแล้วที่สำคัญเมื่อกี้ในจุดบริเวณด้านนอกจะเป็นการไหว้ที่ขอพรกับเทพยดาฟ้าดินเหมือนที่เราเคยได้ยินกันมาว่าการจุดธูปสิบหกดอกในที่แจ้งก็คือจะทำให้เทพยดาฟ้าดินเนี่ยได้รับรู้ในคำอธิษฐานของเรานะคะคือแบบตรงๆเลยไม่ได้มีอะไรมาปิดกั้นนี่ก็หายหอบยัง
ที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่อะไรคะเหนื่อยค่ะ
<laughs> นะคะก็ทริปแรก
ถือโอกาสนั่งพักด้วย
รู้สึกไงบ้างมาวัดนี้โอเคปะ สมใจที่อยาก
ร่มรื่น
อืม
คือถ้าตัดความเหนื่อยในเรื่องของการเดินตรง
ตรงท้อง
ท้องพญานาคเนาะคือบรรยากาศรอบๆวัดแบบร่มรื่นอะ
อืม
ปกคลุมด้วยต้นไม้ลักษณะคล้ายๆกับวัดป่า
อืม แต่ว่าเป็นวัดที่แบบก็โอเคนะการจัด มีการทานแบบลงเจมีการให้คนมาปฏิบัติธรรมมีกุศโลบายต่างๆนะคะที่แบบทำให้คนได้มาแบบที่นะคะถ้าฉันทำดีจะมีเป็นเหมือนสิ่งแทนใจเป็นสิ่งที่เหมือนเราได้เกียรติบัตรแต่ที่นี่เกียรติบัตรของเขาคือการได้ประทับรอยนิ้วมือรอยนิ้วเท้าว่าเออคุณสามารถถือศีลห้าได้นะคุณสามารถถือศีลแปดได้ ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างดีเลยว่า ถ้าคุณอยากจะประทับรอยนิ้วมือ เพื่อเป็นให้คนได้เข้ามาชมให้คนได้แบบเดินปุ๊บแล้วได้สัมผัสถึงแรงบุญอ่ะ คุณจะต้องรักษาศีลห้ากับศีลแปดให้ได้ แล้วก็ที่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของสมาธิจะเยอะ
ใช่
ใช่ไหมเหมือนแบบต่อให้เรื่องอะไรก็คือแบบลองไปดูนะ ตรงนี้จะมีสมาธิอะไรแบบเนี้ย
ตั้งแต่ตอนที่เดินในท้องมังกรเนาะเขาก็บอกว่าเออที่ไม่ไม่ติดแบบสัญลักษณ์ว่าขั้นถึงชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน่ก็คือให้เรามีสติในการเดินตลอดเวลา
อืมอ่อน ชนะอืม ใช
พวกเราก็เกือบสติแตก
<laughs> สติแตกเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบพยายามมองหาว่าเฮ้ยตรงไหนละมันคือจุดที่แบบว่าบอกฉันทีว่าฉันถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคแต่พอเดินไปก็ไม่ได้รู้สึกไกลนะทุกคนรู้สึกว่ายังไม่ได้ลำบากเหมือนตอนที่เราไปลุยถ้ำอันนี้คือเป็นถ้ำจำลองนะคะแล้วงานหน้าจะให้อ้อยไปลุยถ้ำจริงๆที่เราต้องแบบปีนผาโหนเชือกแบบที่ที่เราเห็นในคลิปที่เราไปกันเนาะ
บอกล่วงหน้าสักเดือนค่ะ
<laughs> บอกเลยว่าสนุกมากทุกคนต้องแบบพาอ้อยไปทรมานทรกรรมกันอีก ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะคะอิมลิททิปออนทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญก็มากันถึงวัดสามพรานนะคะ คืออ้อยอะโทรมาแล้วบอกอิมไปวัดสามพรานอ่าโอเค หลงซอยเข้าไป แล้วก็ประมาณว่าเขาบอกว่าหนูจะไปวัดนี้ใช่ไหมเราบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดนี้เออหนูจะไปวัดสามพรานเออใช่มันคือวัดเดียวกันอ้าวเหรอคือแบบเฮ้ยมีชื่อชื่อหนึ่งด้วยเหรอ
อ๋อ
เออแล้วก็มากันก็คือบอกว่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ความสนุกอิ่มบุญนะคะ รอบหน้านะคะ อิ่มรีทริปออนทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญนะคะ จะไปติดปีกส่องบุญกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามไว้ใน อี พี หน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้กับช่องเราอีกหนึ่งช่องทางของเรานะคะ ก็คือใครที่สนใจจะสั่งเสื้อของรายการของเรานะคะ ก็ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามารถมาสนับสนุนได้ เพราะว่าหนึ่งจะเป็นเงินบางส่วนก็จะไปทำบุญนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นค่าเดินทางเวลาพวกเราไปติดปีกส่องบุญ แล้วก็ส่วนในวัดนี้ถ้าใครอยากจะมาก็คือขอเรื่องของการงานความรักครอบครัวก็อยากให้มาขอทีละหนึ่งเรื่องนะคะทุกคนนะคะจำไว้เลยว่าอยากจะมาขอเรื่องอะไรวัดนี้จะสนับสนุนให้หนึ่งสโลแกนหนึ่งคำขอพรนะคะ ก็วันนี้พวกเราสองคนนะคะ อิมกับอ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเทปนี้ สอนให้รู้ว่า เมื่อคนเราจะทำการสิ่งใด สิ่งที่อยู่คู่กับตัวเราทำให้เราไม่เกิดความผิดพลาดในชีวิตนั่นก็คือ สติ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราระงับอารมณ์และแก้ปัญหาได้ แม้กระทั่งในสังคมที่วุ่นวาย หากเราขาดสติไปเพียงนิดเดียว นั่นก็หมายถึง หายนะที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตก็เป็นได้